สนับสนุนโดย บ้านฟ้าเปียรมเลคแกรนเด ทางด่วนวงแหวนลำลูกกา บ้านหรูริมทะเลสาบบนทำเลแห่งอนาคต เริ่ม 4.5 ล้านบาท โทร 02 987 9380-3
ราชวงศ์ถังมีอายุยืนยาวนานเกือบ 200 ปี เรื่องราวต่างๆที่วุ่นวายเกี่ยวกับการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นนั้นเกิดขึ้นซ้ำซากจนเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็เรื่อยมาจนกระทั่งเสื่อมลง ในระยะเวลาถึง 200 ปี อย่างไรก็ตามในสมัยราชวงศ์ถังถือว่าแผ่นดินเป็นปึกแผ่นมากที่สุด มีการค้าระหว่างประเทศ มีความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของพุทธศาสนา การพัฒนาบ้านเมืองเป็นไปอย่างต่อเนื่อง แล้วแต่นโยบายฮ่องเต้แต่ละองค์ ในเรื่องราวของพุทธศาสนาก่อให้เกิดประเพณีมากมาย ประเพณีหนึ่งที่สำคัญเรียกว่าเทศกาลจงหยวน ทุกๆเดือน 1 เดือน 7 เดือน 10 ทางจันทรคติซึ่งนับแบบจีนนะคะ จะเป็นวันที่เรียกว่าเทศกาลของการเลี้ยงผีไม่มีญาติ ผีเล่ร่อนไร้ญาติหรือปีศาจจะออกมารับอาหารที่ชาวบ้านทั้งหลายนำมาตั้งเอาไว้ให้ ซึ่งเทศกาลอันนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เราก็ต้องย้อนมาดูนะคะ เมื่อพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศจีน เรื่องราวในสมัยพุทธกาลเป็นสิ่งที่เล่าสืบขานต่อกันมา และมีอยู่เรื่องหนึ่งก่อให้เกิดนิทานเรียกว่าเรื่องราวของมารดามู่เจียนเหลียน มารดาของมู่เจียนเหลียนเป็นผู้ที่มีความตระหนี่มัจฉริยะดุร้าย มักใช้วาจาที่ไม่สมควรทุบตีด่าว่าบุตรหลานบริวารอยู่เสมอ เนื่องจากเป็นคนใจร้ายเมื่อตายไปจึงเป็นผีเล่ร่อน และเป็นผีที่อยู่ในนรกในที่สุด บุตรีมีความสงสารมารดายิ่งนักเพราะฝันเห็นอยู่บ่อยๆ จึงได้ถามพระพุทธองค์ว่าจะทำอย่างไร เพราะว่าแม้ว่าจะทำบุญใส่บาตรตักบาตรหรือส่งอาหารไปให้อย่างไร มารดาก็จะมาเข้าฝันว่าถูกผีเล่ร่อนแย่งไปทุกครั้ง พุทธองค์จึงตรัสว่าทุกๆเดือน 1 เดือน 7 และเดือน 10 ของจีนคือทางจันทรคตินั้น ก็ขอให้ นำอาหารไปมอบให้มารดาถึงจะได้รับ จึงเกิดเทศกาลจงหยวนขึ้น สำหรับเทศกาลเชงเม้ง ซึ่งเป็นวันไหว้บรรพบุรุษ บางคนอาจจะอยู่ที่ไกลไม่สามารถจะเดินทางไปได้ ก็จะถือโอกาสใช้เทศกาลจงหยวนนั้น ส่งอาหารหรือนำอาหารนั้นมาตั้งเอาไว้ที่หน้าบ้านหรือที่ศาลแล้วก็จุดธูปบอก เพื่อที่จะให้ ผีเล่ร่อนบรรพบุรุษ หรือปีศาจทั้งหลายที่อดอยากนั้นได้รับอาหารกันอย่างทั่วถึง ประเพณีนี้มาจากเรื่องเล่าเก่าแก่ ซึ่งไม่มีการยืนยันนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมาว่าเป็นเรื่องราวของมารดาของพระโมคคัลลานะ ผู้ซึ่งไปเสวยทุกขเวทนาในนรก และสามารถที่จะรับอาหารได้เฉพาะเทศกาลที่ทางยมพบาลนั้นปล่อยตัวออกมา ซึ่งเดือน 10 นะคะ ก็เพิ่งผ่านมานี่เองนะคะ ประมาณปลายพฤศจิกาต่อเดือนธันวา จะเป็นช่วงที่เรียกกันว่าศาสตร์เทศกาลจงหยวนค่ะ